เดี๋ยวผมมาเจาะจงรายละเอียดของแต่ละคันนะครับ คันนี้เป็น เอ็น แอล อาร์ นะ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ การบรรทุกขนาดนี้นะฮะได้ประมาณ สอง ตันครึ่งนะครับ เพราะว่าโครงสร้างเป็นเหล็กกล่องนะ มีน้ำหนักประมาณ หกร้อยกิโลได้นะครับตัวนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าโปรหน้านะครับ คันนี้เราดีไซน์ให้สำหรับลูกค้าใช้งานง่ายๆนะฮะ โดยการเฉียงเฉียงออกไปด้านข้างนะครับ แล้วเราสามารถยกหัวเก๋งได้เลย เดี๋ยวผมจะแทรกภาพให้ดูนะครับ น้ำหนักการรองรับนะ มันอาจจะได้ไม่เยอะนะ อันนี้ลูกค้าเอาไปบรรทุกเชือกฟางนะ แล้วก็กล่องเมสพลาสติกนะครับ สามารถที่จะเอาวางได้แบบนี้เลยนะ เราทำให้แข็งแรงเป็นเหล็กโครงสร้างกล่องแบบโครงสร้างเดียวนะ ไม่มีการแยกใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวผมมาเจาะจงรายละเอียดของสเปคข้อคันนี้กัน เห็นไหม การยึดผ้าใบนะฮะ เราจะยึดจากด้านด้านในนะ ผมจะมีตะขอเห็นไหมมีตะขออยู่ทั้งหมดหกจุดนะครับ นี่เป็นบานพับที่ผมแจ้งลูกค้าตั้งแต่แรกครับ ความสูงของคอกนะฮะ อยู่ที่สองเมตรยี่สิบนะครับ ความยาวของคอกอยู่ที่สามเมตรสามคันนี้ต่อชัสซีไหมเดี๋ยวดูก่อน คันนี้ต่อชัสซีนะครับ เพราะว่าใช้ความยาวสามเมตรสาม เรามาดูความกว้างกันนะครับ ความกว้างเนี่ยกว้างอยู่สองเมตรนะ ความกว้างประมาณสองเมตรนะครับ กว้างในเมตรเก้าสิบ แบบนี้เลยนะ ใช้งานคุ้มค่าเลยนะครับ กว้างขวางมากนะ อันนี้เสริมให้ลูกค้าต้องการยกง่ายๆนะครับ เสริมให้ คอกเป็นคอกแบบปิดสนิทเลย คันนี้ลูกค้าสั่งในส่วนของเหล็ก ยู นะฮะ คาดเพิ่มสี่เส้นนะครับ แล้วก็ผมดีไซน์การเก็บให้ลูกค้านะ เพราะบางทีคนที่ใช้รถจะเป็นคนขับนะ ไม่ใช่ตัวเจ้าของบริษัทนะ ตรงนี้เรา ก็เลยทำดีไซน์การเก็บของในส่วนของเหล็กคาดตรงนี้ เหล็กตัว ยู ตรงนี้ ถ้าเราไม่ใช้งานเนี่ย เราเอาไปเสียบไว้ตรงนี้เลยครับ เสียบไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะเอาพาไปดูใกล้ๆนะ เนี่ยนี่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 เห็นไหม เห็นไหม เห็นแล้วนะครับ เสียบไว้ทั้งสอง ทั้งสองด้านเลยนะฮะ ทั้งสี่ตัวสี่ชุดเนี่ย ผมทำเสียบไว้ทั้งสี่ชุดเลยแน่นหนา แล้วก็เราก็ขนของได้แบบสบายๆ โดยไม่ที่เหล็กไม่กลิ้งไปกลิ้งมานะครับ nlr หนึ่งสามศูนย์ คันนี้นะฮะ หากใครสนใจแบบนี้ก็ ต้องแจ้งมาเป็นสเปคพิเศษนะครับ เพราะว่าสเปคนี้เป็นสเปคพิเศษ ทำตามลูกค้าเลยทำตามสเปคลูกค้าเลย ปกติเราไม่ค่อยได้ทำแบบนี้นะครับ แต่อย่างนี้ก็คุ้มค่าครับ แต่ราคาก็จะจะสูงกว่ากันนิดนึง เดี๋ยว จะส่งมอบวันพรุ่งนี้แล้ว ด้านบนเนี่ยผมทำแผ่นอลูมิเนียมปิดไว้เพื่อ เพื่อลูกค้าจะได้ติดสติกเกอร์ต่างๆ เพิ่มเติมได้นะ ประมาณนี้นะครับ หากใครสนใจคันนี้นะ nlr หนึ่งสามศูนย์ สามารถเริ่มดาวที่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะผ่อนยาวสูงสุดได้ เจ็ดสิบสอง งวด ถ้าเอาแบบนี้เลยผ่อนเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดสิบสอง งวด หากเครดิตดีขับฟรี เก้าสิบ วัน เดี๋ยวผมพาไปดูรุ่นพี่นะ เอฟ ที อาร์ แบบเดียวกันเลย เป็นคอกโปรหน้าเหมือนกันเลย นี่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 พามาดูแล้ว คันนี้ความยาว แปด เมตรเลยนะ แปด แปด แปดจุดแปด เลย ยาวสุดของ เอฟ ที อาร์ แหละหกล้อขนาดใหญ่ ใหญ่สุด ยาวสุดนะ แพงสุดของตัว หก หกล้อขนาดใหญ่นะ นี่เลย โปรหน้าเช่นกัน เห็นไหม แต่คันนี้ไม่สามารถที่จะเลื่อนซ้ายและเลื่อนขวาได้ ยึดออก ออกติด ออกติดตัวถังเลย เพราะอะไรฮะ เพราะคันนี้บรรทุกถัง ถังน้ำมันครับ ถัง ถังเปล่าเนาะ ถัง สองร้อย ลิตรอะไรงั้นน่ะ ลูกค้าต้องการใช้งานแบบนั้นเลยนะครับ ความยาว แปดจุดแปด เมตรนะ ยาวมากเลยนะครับคันนี้ เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ หกล้อ ขนาดใหญ่สุด ตัวท็อปสุด เนี่ย ใหญ่ยาวขนาดไหนดูดิ ด้านหลังเนี่ย พิเศษตรงที่ว่าเป็นคอกสูงแบบนี้เลย เปิดสี่คนนะ เปิดคนเดียวเอาไม่อยู่ฟาดหัวเลยนะครับเนี่ย รถแบบนี้เป็นรถเฉพาะนะครับ เฉพาะพิเศษนะ เพราะฉะนั้นการใช้งานลูกค้าเขารู้อยู่แหละว่าต้องเปิดการใช้งานแบบไหน คนทั่วไป หรือคนที่ไม่เคยใช้แบบนี้เปิดไม่ได้นะครับ อย่าลองเด็ดขาดนะ โอเค เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ หากใครสนใจแบบนี้ก็ใช้เงินดาวเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ผ่อนได้สูงสุด เจ็ดสิบสอง งวด งวดละประมาณ สามหมื่นหกพัน บาทนะ หากใครสนใจก็โทรติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ กับเซลนัทนะครับ โอเคครับ